วัสดีครับวันนี้ก่อนที่จะเสริมหน้าอกนะคุณปามี่นะครับอายุยี่สิบแปด
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
ปีนะครับ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ก็แผนจะทำโอทีว่า ergonomic เนาะ
ใช่
เป็นทรงกึ่งหยดน้ำที่จะขอให้แบบทรงคล้อยธรรมชาติที่สุดนะครับ
ใช่ค่ะใช่
ไซส์ก็ขอขอพอดีตัว
ใช่
อ่ะแนะนำตัวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะปามี่นะคะก็วันนี้ก็จะมาทำนมมาทำหน้าอกกับคุณหมอทรงยศนะคะที่
อ่า
Dreamclinicth ค่ะ
อ่าก็ดูมาสักพักหนึ่งเริ่มสนใจเสริมหน้าอกมาตั้งแต่ยังไงนะครับ
ใช่ น่าจะสองสามปีที่แล้วละค่ะก็คือใจเรามันก็อยากทำอะค่ะแต่ว่าปีนี้มันก็เป็นแบบช่วงเวลาเหมาะเจาะอะไรพอดีเนาะก็คือ
อ่า ทำงานมาได้สักพักหนึ่งใช่ไหมครับก็ก็เหมือนเราทำงานออฟฟิศเนี่ยแต่ว่าจริงๆงานก็ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องที่ต้องแบบเป็นถ่ายแบบอะไรอย่างนั้น
ใช่ใช่ก็เลยแบบ วันนี้ก็เลยแบบ ใช่ ต้องใช้ใช่ไม่ได้เกี่ยวค่ะแต่ว่าใจเรามันแบบชอบการแต่งตัวอะไรเงี้ยค่ะ
เออ ใช่อันนี้มันงานอดิเรกเออใช่ไหมเหมือนว่าเราชอบชอบไปเที่ยวชอบชอบถ่ายรูปแต่งตัวเออว่าแต่งตัวชุดชุดแบบแฟชั่นสมัยนี้มันก็เป็นตัวเล็กๆก็ด้วยตีเนาะ
ก็เลย ใช่ใช่แบบ ชอบถ่ายรูปชอบไปคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ ใช่ตัวเล็กตัวน้อยก็แบบ
บางทีก็แบบโชว์ร่องอกอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันมันก็
ถูกต้องก็ต้องมี
มันจะต้องมีนิดนึงเพราะเดิมเนี่ยเหมือนเป็นคัพเอเลยเนาะ
อยากมีนิดนึงใช่ ใช่ค่ะใช่
ไซส์ประมาณมีอยู่เนื้ออยู่สักร้อยซีซีก็ถือว่าแบบคัพเอเลยแหละ
ค่ะ ร้อย ค่ะใช่
<laughs> มันก็จะแต่งตัวยากนิดนึงใช่ไหมเพราะว่าบางทีใส่ฟองน้ำมันก็ไม่ได้ทุกชุดเพราะว่าบางทีมันมันโชว์มัน
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็แบบ
มันแหวกลงมาลึกอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แล้ว
ถูกต้องแล้วเราก็ชอบแต่งตัวด้วยก็เลยแบบ
เนาะ อืม
อยากมีอะไรเงี้ยค่ะ
อืมคนรอบข้างก็เลยเห็นด้วยหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เพื่อนเห็นด้วยเนาะอ่า
ถูกต้องใช่ใช่จริงๆเพื่อนๆเห็นด้วยค่ะเพื่อนๆบอกว่าทำเลยทำเลยแบบยี่สิบเจ็ดแล้วยี่สิบแปดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเพราะว่าผมก็ทำงานมาได้เก็บตังค์เองอย่างเงี้ยเนาะอืมแล้วที่บ้านก็ยังไม่ว่าไม่ว่าอะไรหรอกเนาะก็แล้วแล้วแต่เราอืมแล้วแต่เราเนาะอ่าก็อยากได้ไซส์ที่ธรรมชาติเพราะอะไรครับทำไมไม่อยากได้สามสี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องใช่ค่ะ ใช่ใช่ไม่เป็นไร <laughs> แล้วแต่เราค่ะแล้วแต่เรา ถูกต้อง ก็ไม่เป็นคนตัวเล็กด้วยค่ะ คือบางทีคนตัวเล็กทำใหญ่แล้วมันก็จะดูทำให้แบบเราตัวใหญ่ขึ้นดูอ้วนขึ้นอะไรอย่างนี้เนาะแต่หนูเป็นคนตัวเล็กด้วยแล้วก็อยากได้ไซส์ที่พอดีจริงๆอ่ะคุณหมอก็แนะนำเนาะว่าแบบถ้าอยากได้พอดีก็ต้องสองหกห้าแต่ใจหนูก็แบบขอเล็กลงมาอีกนิดนึงได้ไหมหมออะไรเงี้ยคือในอนาคตด้วยไม่อยากปวดหลังหรือว่าแค่แบบอยากพอมีเฉยๆอะค่ะก็เลยแบบประมาณนี้ละกัน
อืม อืม ก็ก็มาจบที่สองสี่ห้าอืมสองร้อยสี่สิบห้าพอแล้ว
ใช่ค่ะ
หรือว่าได้กว่านี้อีกหน่อยก็สองร้อยสามสิบอ่ะ
อ่ะ <laughs> ใช่ใช่
คือเรา เอ่อสูงร้อยห้าสิบหกเนาะน้ำหนักสี่สิบหกเนาะสูงพอสูงร้อยห้าสิบก็ปกติก็จะไม่ค่อยใส่เกินสองร้อยห้าสิบหรอกเนาะก็ประมาณนั้น
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เราก็อืมเอาเอาที่แบบพอดีตัวจะได้อยู่กับเราได้นานๆปลอดภัยไม่เกินตัว
ค่ะประมาณนี้ ถูกต้อง ใช
ไม่แบบปว่ดหลังปวดไหล่ในอนาคตอย่างนี้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆก็ไปศึกษาจากคนรอบข้างมาบ้างว่าทำใหญ่แล้วก็มีปัญหาอยู่เหมือนกัน
ใช่ถูกต้องค่ะก็
อืม
ก็เห็นคนรอบข้างนะคะก็ทำแบบบางคนก็แบบแอบใหญ่แล้วมันก็ดูบางหรือบางคนเราเห็นในรูปเฉยๆเนาะไม่ไม่ได้เป็นคนรู้จักแต่แบบมันดูกลมดูบล็อกอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่ชอบเราก็แบบพยายามศึกษาหาที่มันแบบได้ที่ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยก็
อ๋อ คือสามร้อยซีซีเราคงตัดทิ้งแน่นอนไม่เอา
ใช่ใช่ไม่ไม่เอาค่ะไม่ชอบใหญ่
เนาะแต่ว่าทำเล็กก็ต้องมีคือหลายที่เขาก็ทำเนาะแต่ว่าบางที่ก็เล็กแล้วก็ยังเป็นบล็อกก็มีใช่ไหมอันนี้
ๆใช่เล็กใช่หนูเคยเห็นเล็ก
ไม่ใช่ว่าเล็กแล้วจะธรรมชาติทุกที่
ถูกต้อง
อ่า
เล็กแล้วแบบมันดูกลมแบบมีอย่างเงี้ยอืมก็แบบ ไม่เอาอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยศึกษานิดนึงว่าหมอที่ไหนจะทำแล้วจะได้ทรงที่เราต้องการคือธรรมชาติธรรมชาติของเราก็คือหนึ่งไม่เกินตัวไม่หลอกข้างตรงกลางก็ร่องที่สวยกำลังกำลังดีเนาะข้างบนไม่เป็นขอบเป็นบล็อกขึ้นมา
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องใช่ค่ะใช่ ค่ะ ใช่ใช่
ก็คน
ที่ซีเรียสสุดก็คือขอบบล็อกข้างบนอะไรเงี้ยอืม
เพิ่มเป็นบล็อกข้างบนอ่าเพราะว่าคนผอมเนื้อไม่ค่อยเยอะเนี่ยมันเป็น่ง่ายมันต้องมีเทคนิคในการที่จะยืดเนื้อด้านบนของเราก็เป็นสองกล้องเนาะหมอก็จะใช้สองกล้องด้านบนเพื่อจะไปยืดเนื้อข้างบนลงมา
ใช ค่ะ ได้
ถ้าเป็นอกไก่ไม่แนะนำที่จะทำใต้กล้ามเนื้อเลยเพราะว่าเทคนิคเดิมเนาะเทคนิคที่โบราณเลยคือเรียกว่า
อืม ค่ะ
dual plane dual plane ใต้กล้ามเนื้อเนี่ยมันจะทำให้ถ้าเป็นอกไก่ยิ่งห่างห่างแล้วก็ตึงนะไอ้ปวดหลังปวดไหล่นี่เจอเยอะมาก
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้ายิ่งคนกระดูกหน้าอกไม่เท่ากันนะหัวนมมันจะชี้คล้อยไม่เท่ากัน
ค่ะ
เพราะว่าพอกระดูกไม่เท่ากันเนี่ยแรงกล้ามเนื้อมันจะดัดซิลิโคนออกไม่เท่ากันถ้าลองไปดูรีวิวดีๆในคนที่ทำใต้กล้ามเนื้อหัวหัวนมชี้คนละทิศนี่เจอเยอะ
อืม ค่ะ <laughs> ก็ไม่น่ารักเนาะน้องก็จะไม่น่ารักเท่าไหร่
ต้อง <laughs> ต้องดูดี ใช่ใช่ใช่มันอาจจะแบบใส่เสื้อสวยแต่พอถอดปุ๊บอ้าวอย่างนี้เราก็อายตัวเองในกระจกนะ
ใช่ ข้างในเออ <laughs> ไม่ไม่สามัคคีกันเนาะ
ใช่ใช่อันนี้เราก็แบบว่าทำเหนือกล้ามเนื้อแหละแต่ว่าเป็นเทคนิคใหม่ที่เรียกว่า
ใช่ค่ะ
subfascial มันก็คืออยู่ใต้เยื่อหุ้มกล้ามเนื้อก็จะทำให้ได้ทรงที่สวยเนาะแล้วร่วมกับเทคนิคที่เราจะทำเนี่ยก็คือ
ค่ะ
มีสองกล้องแล้วก็มีใส่ใส่เองด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็จะทำให้ให้หายไวเนาะ
อืมค่ะ
ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูผลลัพธ์เนาะว่าจะได้
ได้
สวยแล้วก็ธรรมชาติอย่างที่ตั้งใจไว้หรือเปล่านะครับ
โอเค
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ครบหนึ่งสัปดาห์นะครับ หลังจากที่คุณมามี่เอ่อเสริมหน้าอกไปนะครับก็ Motiva Ergonomix นะสองร้อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้
สี่สิบห้าซีซีนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็น cup ได้ cup B เต็มเต็มเต็ม cup B แบบพอดีพอดีที่เราต้องการ
ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
เพราะว่าจริงๆ บางคนก็บอกว่าทำทั้งทีต้อง cup C อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่านั่นก็เป็นความคิดของบางคนอ่าเรา
ใช่ ถูกต้อง
ทำไมเราถึงแบบตอนนั้นว่า เอา cup B เพราะว่า
ก็คืออยากแค่แบบพอมีอะค่ะแค่แบบแต่งตัวสวยไม่ต้องไม่ได้อยากให้มันโป๊แล้วคือเหมือนเราเป็นคนตัวเล็กด้วยเนาะ
อืม อืม
ไม่อยากให้มันแบบใหญ่ไปบางทีใส่เสื้อแล้วมันแบบบางทีเราชอบใส่เสื้อตัวเล็กอะค่ะมันก็จะดูโป๊บ้างหรือว่าแบบแค่แบบอยากให้มันพอมีพอใส่เสื้อผ้าสวยงามแค่นั้นเอง
อืม พอพอแล้วพอไม่ต้องแบบว่าให้คุ้มหรือว่า <laughs> เอาแบบเห็นมาแต่ไกลอย่างนั้นไม่
ใช่ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ไม่ใช่สไตล์ไม่ใช่สไตล์เรา
ใช่ ใช่
ใช่ไหมครับ เพราะว่าตอนมาวัดหมอก็วัดให้ไซส์เล็กแล้วนะบอกว่าสองหกห้าซึ่งก็บอกว่าโอ้เล็กอีก
ใช่ ใช่ขอหมอเล็กอีกนิดนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
แล้วเล็กอีกอ่า แล้วก็ก็เลยมาวัดสองสี่ห้า สองสามศูนย์ให้เนาะก็คือเป็น
ใช
cup B หมดเลยวัด
่
cup B หมดแต่ว่าปกติหมอจะเริ่มประมาณว่า
ค่ะ
B หรือ C กันก่อนแล้วก็ถ้าบางคนอยากได้ใหญ่ขึ้นก็จะ
แล้วแต่
step ขึ้นไปสองร้อยแปดสิบ สามร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม ใช่ค่ะ
แล้วแต่คนเนาะคือแต่ละคนก็สามารถเลือกได้แต่ว่า
ใช่
ซีซีเนี่ยคนไข้เลือกแต่ว่าความพุ่งรุ่นโปรไฟล์นะก็ให้หมอเลือกดีกว่าเพราะว่าถ้ามันเลือกเราเลือกเองบางครั้งมันเราจะไม่รู้ว่าความความกว้างของหน้าอกเราเท่าไหร่หรือว่าโครงสร้างของหน้าอกเรามันเป็นแบบไหนนะก็คือ
อืม ใช่ ค่ะ
โมที่ว่ามันมีสี่รุ่นแต่ว่าหน้าหน้าที่ที่ต้องเลือกคือหมอหมอต้องเลือกเลือกให้มันพอดีมันถึงจะได้แบบไม่ไม่ไม่ขาดไม่เกินอ่าได้ร่องที่แบบชิดพอดีอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ก็คือดูดูพอดีเนาะที่แบบว่าไม่
ค่ะ เข้ากับตัวเรา ค่ะ ค่ะ ใช่
ไม่ไม่ได้ห่างจนเกินไปนะครับแล้วก็ คือจริงๆเป็นคนเป็นอกไก่กระดูกนูนอยู่ตรงกลางเนี่ยมันมีแนวโน้มว่าถาใส่ซิลิโคนที่มันแคบเกินไปมันก็จะห่างหรือว่าไปใส่ใต้กล้ามเนื้อเนาะใส่แบบเทคนิคเดิมเทคนิคเก่าที่บอกว่าเป็น
อื้ม ห่างไป
dual plane อะไรอย่างนั้นนะที่เขาบอกว่าใต้กล้ามเนื้อ แล้วก็จะเกิดปัญหาว่ามันห่างออกมานะอันนี้อันนี้ไม่ห่างครับอันนี้
อืม
ก็ชิดดีนี่นี่บาร์ไม่ไม่ได้ดันนะมันก็มันก็ยังชิด
เดี๋ยวมันก็ ค่ะไม่ได้ดันค่ะ
ชิดดีนะครับอ่าคุณปามี่พักฟื้นเป็นยังไงบ้างนะครับยากเย็นอะไรไหมตอนที่เรามาหลังทำ
อ๋อ ก็ ไม่ได้ยากเย็นอะไรค่ะก็คือมีปวดบ้างคือเหมือน feel เหมือนเราเป็นแผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่จะบอกว่ามันไม่เจ็บเลยก็ไม่ใช่เนาะคือมันแบบก็เจ็บนิดๆหน่อยๆอะค่ะเวลาเราพยายามลุกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนิดหน่อยแต่
ช่วยเหลือตัวเองได้
ใช่นอกนั้นปกติเดินเข้าห้องน้ำกินข้าวอะไรปกติธรรมดาค่ะ
อ๋อไม่ได้นอนติดเตียงแน่นอน
ใช่ไม่ ใช่ไม่ได้นอนติดเตียงขนาดนั้นก็แบบนั่งดูทีวีบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าซึ่งก็เป็นอยู่กี่วันนะครับที่มันอยากตึงๆอะไรอย่างเงี้ย
ตึงๆก็น่าจะประมาณสี่วันแรกอะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วหลังจากนั้นใช่แล้วหลังจากนั้นก็ดีขึ้นค่ะบางทีก็แบบ
ใช่ก็คือวันที่บวชเองเนาะ เราอืม
ไม่ได้ปวดเลยแค่แบบ นิดหน่อยแค่นั้นเองไม่ไม่ได้เยอะค่ะ
อ่า แล้วก็เราก็เริ่มใช้ชีวิตได้แต่ว่าไม่สามารถที่จะใช้แรงหนักเต็มที่ได้เนาะงานบ้านเนี่ยไม่ได้นะงานบ้านเนี่ยห้าม
ใช่ ใช่ก็ต้องระมัดระวัง ค่ะ
ใช่หรือว่าไปเดินเที่ยวช้อปปิ้งใช้แรงเยอะๆไม่ได้ออกกำลังกายนี่คือหนึ่งเดือนแต่ว่าออกกำลังกายเป็นช่วงล่างที่เดินแต่ว่าถ้าจะมายกของหนักๆเนี่ยก็ต้องรอสักโน่นสองสามเดือนเลยใช่ใช่
ก็ยังก่อนนะ ค่ะ อืม ค่ะไม่เอา สองสามสามเดือนเนาะ ใช่เรามัดระวังดีกว่า safe safe
หนึ่งสัปดาห์เป็นยังไงกับทรงแล้วก็รู้สึกความเข้าที่ความช้ำความบวมนี่
เหมือนไม่มีช้ำเลยนะคะ
อืม
<laughs> ใช่แล้วก็แต่ว่ามันแอบบวมนิดๆหน่อยๆอะค่ะแต่ว่ามันดีกว่าเดิมเยอะแล้วก็พยายามประคบเย็นบ่อยๆนะคะ
อืมดีครับ
ใช่ค่ะใช่
ก็ถือว่ามันก็คือเป็นการหายตามปกติเนาะแล้วก็ถ้าสม่มุติว่าอาจจะแต่งอาจจะแอบแต่งตัวไปถ่ายรูปบ้างก็เขาทำได้แล้วล่ะหนึ่งสัปดาห์หนึ่งถึงสองสัปดาห์นี่คือโอเคได้ได้ผลที่ดีเลยเนาะ
ใช อ่า ใช่ค่ะใช่ ได้ ใช่ค่ะ
ส่วนงานเราก็หยุดงาน งานประมาณหนึ่งสัปดาห์พอดีเนาะแต่ถ้าใครอยากจะทำงานที่บ้านก็จริงๆก็ทำได้ถ้าอยากจะแบบทำทำงานกับบ้านงานหน้าคอมเนี่ย
ใช่ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
สองสามวันหายหลังจากหายตึงเนาะเพราะเราใส่เดนอยู่สามวันแล้วเนาะวัน
ใช่ ใช่ค่ะ
หลังจากนั้น
ก็ทำหน้าคอมอะไรก็ไม่มีปัญหาใช่
ก็ทำได้ ใช่แต่ถ้าเป็นงานงานต้องยกยกใช้แรงเนี่ยมันอาจจะไม่ไม่ไม่เหมาะเนาะ
ใช่เราไม่ได้ใช้ ดีว่าเราไม่ได้ใช้แรงอะไรค่ะ
อ่าก็มีสายระบายเลือดสายสายเดนอยู่สักสองสามวันเนาะสามสี่วันอ่าเพราะว่ามันจะช่วยทำให้ยุบบวมเร็วกว่าเนอะ
ใช่ค่ะ ใช่
คือใครไม่อยากใส่ก็ก็บอกได้แต่ว่าจริงๆแล้วหมอหมอบอกว่ามันมีประโยชน์มากกว่า
ใส่ไปดีกว่าเนาะ ใช่
เพราะว่าคนเราเลือดหยุดช้าเลือดหยุดยากก็มีหลายคนนะครับโดยที่ไม่รู้ตัวมาก่อนใช่
ค่ะ
คนหลายๆคนคิดว่าหมอหยุดเลือดดีแล้วตอนทำแต่ว่าพอให้ใส่สายเดนก็
ยังมีอยู่
มีทุกคนมีทุกคนลองมาแล้วหมอหลายๆคนบอกว่าเออไม่ไม่มีแต่พอลองมาใส่เองเอ้ามันก็ออกมาเยอะแล้วมันก็เป็นตัวที่ทำให้นมแบบแข็งหรืออักเสบอย่างเงี้ยซึ่งหมอก็ไม่อยากให้มันมีอย่างนั้นเนาะ
ใช่ค่ะ มี ค่ะ ยิ่งระบายออกมามันยิ่งดีกว่าใช่ไหม
ใช่ใช่มันดีกว่าไปเก็บไว้ให้ร่างกายมันดูดซึมเอง
ใช่สงสารน้องข้างในเนาะ
ข้างในร่างกายคือจริงๆร่างกายดูดซึมเองได้แต่แต่ทำไมนะการดูดซึมเองของร่างกายบางครั้งมันช้าแล้วมันไม่หมดเนี่ยมันก็เป็นน้ำขังแล้วนมมันจะเกิดแข็งขึ้นมา
ค่ะ อืม
มันก็บางครั้ง หลายครั้งเลยแหละที่สองข้างอ่ะมันน้ำมันขังไม่เท่ากันนมมันก็แข็งไม่เท่ากันครับมันก็อ้าวมันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
ค่ะ
สู้ใส่ไว้เนี่ยชัวร์ได้ผลที่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์กว่านะครับ
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้ก็ต้อง คิดพิจารณากันด้วยเนาะ โอเคตอนนี้ก็คือได้ผลที่ดีแล้วก็ได้ได้ทรงที่สวยเป็นคับบีตามที่เราต้องการเลยนะ
ใช่ ต้องการ ใช่ค่ะ
นะครับอืม ไงเดี๋ยวเราติดตามกันดูเนาะว่าเดี๋ยวเราสามารถจะใช้ชีวิตอะไรได้ยังไงหลังจากนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวมีถ่ายรูปมีรูป รีวิวยังไงเดี๋ยวติดตามกันดูด้วยนะครับสวัสดีครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ